คณะอนุกรรมการคัดเลือกสำนักที่มีผลงานด้านการส่งเสริมตามประมวลจริยธรรมและความโปร่งใส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรวจเยี่ยมมุมจริยธรรมสำนักประชาสัมพันธ์ วันพุธที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที นายอธิพัฒน์ พุกเศรษฐี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชากลุ่มงาน และบุคลากรสำนักประชาสัมพันธ์ ให้การต้อนรับคณะอนุกรรมการคัดเลือกสำนักที่มีผลงาน ด้านการส่งเสริมตามประมวลจริยธรรมและความโปร่งใส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดยนายสมบัยมูลจันทีที่ปรึกษาด้านระบบงานนิติบัญญัติ ประธานอนุกรรมการและอนุกรรมการ เข้าตรวจเยี่ยมชมมุมจริยธรรมของสำนักประชาสัมพันธ์ เพื่อประกอบการพิจารณาสำนักที่มีผลงาน ด้านการส่งเสริมตามประมวลจริยธรรม ข้าราชการรัฐสภา และความโปร่งใสของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวบุษราเพ็งนุ่ม ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานสารสนเทศ และศูนย์บริการ คอลเซ็นเตอร์ วุฒิสภา ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานส่งเสริมสนับสนุน การดำเนินการด้านคุณธรรม จริยธรรมและความโปร่งใส ของสำนักประชาสัมพันธ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้นำเสนอข้อมูลจริยธรรมของสำนักประชาสัมพันธ์ ประกอบด้วย สี่ ส่วน อาทิ ประมวลจริยธรรมเจ้าหน้าที่ของรัฐสภา ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคลากร ข้อมูลคุณธรรมเป้าหมาย ภาพสรุปกิจกรรมของสำนักประชาสัมพันธ์ โดยมีบุคลากรสำนักประชาสัมพันธ์ร่วมต้อนรับคณะอนุกรรมการอย่างพร้อมเพรียง
ในนามประธานคณะทำงานนะคะ สตรองของสำนักประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ บุคลากรของสำนักประชาสัมพันธ์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ในวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของบุคลากรสำนักประชาสัมพันธ์นะคะ ในการนำเสนอมุมจริยธรรม ซึ่งประกอบไปด้วยสาระสำคัญ สี่ ประการด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดได้ร้อยเรียงนะคะ อยู่ในบันได เก้า ขั้น ในประเด็นที่สำคัญนะคะ คือเรื่องของการประกาศเจตนารมณ์เราดำเนินการแบบคอนเซนแซสนะคะ คือการมีฉันทามติร่วมกันนะคะ ในการประกาศเจตนารมณ์เพื่อการเป็นองค์กรต้นแบบด้านคุณธรรมนะคะ เราดำเนินการสองด้านด้วยกัน คือด้านคุณธรรมจริยธรรม และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความโปร่งใส ซึ่งในการดำเนินงานมีการประชุมโดยท่านผู้อำนวยการสำนัก และบุคลากรร้อยละร้อยในการประชุมร่วมกัน ไม่ขาดคนใดคนหนึ่งไป